จะไปจับผมกัน
ไปตัดผมกันเหรอ
จะไปจับ
แล้วทรงอะไรอะลูก
ชม
เอาทรงอะไรรู้ป่ะ
อะไร
นี่แหละที่อยากได้
ฮะ
นี่พอเราทำครบกี่ครั้งหกครั้งนี่ไง
อ่า
นี่เขาก็จะมีวิวัฒนาการทรงผม
อ๋อนี่ของน้องพีไปที่ของพี่พีเหรอ
ของพี่โอ้โหนี่เซ็ตผมแบบ
นี่ไงนี่
เป็นไร
ไม่ใช่เวียน
อ้าว
ไม่เป็นไรลูก
มันเปื้อนใช่ไหม
เก็บไว้
ความหนาเก็บไว้ดีกว่าครับ
โอ้ทำไมผมไม่ใช่โยนลงมาเนี่ย
ฮะ
ทำไมผมพี่พีหล่นลงมา
อะไรนะลูก
ทำไมผมไม่ใช่โยนลงมา ผมไม่ใช่
เขาเขาตัดไง ของแล้วเนี่ยผมน้องพีก็ตกลงมาเห็นไหม
ทำไมผมน้องพีมีหน่อยเดียวเองอะ
ทำไมผมน้องพีน้อยกว่า เขาเอาไปไว้ไหนเนี่ย เซ็ตผมอยู่เซ็ตผมอยู่ คนนี้ก็ เซ็ตเสร็จแล้วคนนี้เซ็ตเสร็จแล้วเดี๋ยวหันมาให้ดูทีเดียว จะไปไหนกัน
จะไปจับผมกัน
จะไปตัดผมกันเหรอ
จะไปจับ
แล้วทรงอะไรอะลูก
ชม
เอาทรงอะไรรู้ป่ะ
อะไร ไม่มี
ไม่เอาไม่ผ่าน เอาทรงหล่อๆไหมทรงหล่อๆไหม เอาผลักกันไปมาโอ้ไม่เอาไม่เล่นแบบนี้หยุดเลยไปขึ้นรถ ไป
น้องน็อต
ใครเมื่อกี้ป้าปีพูดว่าอะไรนะ
ได้เรื่องแล้วคนเนี้ย
หนูจะทิ้งป้านุ่นเหรอลูก
ใครทิ้งป้านุช
ไม่ทิ้งอีกแล้ว
เออ เมื่อกี้ไม่ได้พูด
จริงเหรอ
เมื่อกี้พูดบอกว่าจะทิ้ง
อย่างนี้
ตะกี้ป้านุชก็ได้ยิน
ทิ้งป้านุชเลยทิ้งป้านุชเลย
ว่าหนูจะทิ้งป้านุชอะ
ใช่ ไปนี่รู้ไหมจะไปไหน
จะไป จะไปจับผม
เย้ โอเค
ไปหา
มาแล้ว ตัดผมแล้ว เอาพี่ไปยัง พี่ติ๊กยัง
หมา
โอ้ดูตัวนั้นเลยมันนอนซ้อมให้เขาหวีผม
หืม
หมา
ให้
หมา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 
แล้ว ไปเลย สวัสดียังลูก เอา พี่ เอาออกมาก่อนลูก ใจร้อนอยากจะตัดผมแล้ว
พี่พีกับน้องพีค่ะ
คนไหนตัดก่อน เอ้า
ตัดก่อน
เขาวัดอุณหภูมิก่อน
ไหนตัดก่อน
ใครตัดก่อน
สีน้ำเงินด้านบนเลย
ไป
สีส้มสีส้มคนนึง
โอ้โห เดี๋ยวนี้แบบเก่งมากเลยนะลูก เออถอดเสื้อดีกว่านะถอดเสื้อถอดเสื้อ
เลย
ไม่จะดูเลย
ได้ลูก
ใจเย็น
ดูอะไรนะ
ดูอะไรครับ
ถอดเสื้อ
หันมาตรงนี้ ถอดเรียบร้อย แล้ว
ตรงเดิมเลย เก็บศพ
ตัดพร้อมกันเลยนี้
นี่แหละที่อยากได้
ฮะ
นี่พอเราทำครบกี่ครั้งหกครั้งนี่ไง
อื
นี่เขาก็จะมีวิวัฒนาการทรงผม
ม อุ้ยจริงด้วย
ตั้งแต่ทรงแรก นี่มีของน้องพีด้วย
อ๋อนี่ของน้องพีไปกี้ของพี่พีเหรอ
ของพีโอ้โหนี่เซ็ตผมแบบ <laughs> สูงมาก
เดี๋ยว นี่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  นี่
ทำท่าหล่อ
<laughs> อะไรนะลูก เอาอะไรลูก
โอ้โหเก่งจังเลย
โอ้เก่งแล้วเดี๋ยวนี้
เก่งที่สุดเลย
ดูดิ เก่งมากเลย
คุณยายขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
อืม พี่ถ่ายข้างอ้าวไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
พี่ตัดผมให้หล่อๆไงลูก
เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิม
มามามีช่วย
อันนี้ช่วยหน่อย
โอ้โหพี่เก่งมากเลย มามีถ่ายไว้เป็นที่ระลึกอื้อหือ
เท่ไปเลย
โอ้โหน้องพีไม่กลัวแบตเตอรี่แล้วว่า
ไม่กลัวแล้วครับ
แต่กำนี้แน่นเลย
<laughs>
เก่งเก่งเก่ง
เสร็จไปพร้อมกันเลยครับผมทีนี้กลัวแบตเตอรี่เลยเก่งมากลูก
เดี๋ยวผมแหว่งนะ
ดีนะลูก ไม่เป็นไรลูก
แต่กระเดียมอะ
แล้วก็เดียมแล้วก็เดียม
ดูดูดูยังไม่ฝั่งนู้น
อ๋อเก่งเก่งเก่ง
เอียงคอมาหากันดูฝั่งนี้โอเค
อืม เดี๋ยวไปดูอีกทีตอนเสร็จแล้วเลยแล้วกันนะ
ร้านเขาน่ารักอะนะ
อืม ผมเพิ่งสังเกตว่าแบบข้างบนเป็นก้อนเมฆด้วยนะ อืม อืม นิ่งเลย สุดยอดไปเลย เยี่ยมยอดไปเลย อุ้ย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 ตรงนู้น นิ่งมากแล้วเนี่ย พี่ดีเป็นไงมั่ง
ผมหลุดไป เดี๋ยวเดี๋ยว
นิดเดียวนะคะ
นิดเดียวลูก อืม เอาฉีดน้ำเขาใช่ไหมเขาเลยร้องเหรอเมื่อกี้
เปล่าผมติดมือ
ผมติดมือ
อืม
ผมโตโดน
ผมติดมือขึ้นมา
เอาสั้นอีกนิดนึงเนอะข้างล่าง
เท่าเดิม
หรือ
เท่าเดิม
ว่าหนึ่งไหนกันเนี่ยถ้าถ้าเดินมันประมาณไหนอะ
ไม่รู้จำไม่ได้อ่ะ
มีรูปนี่
เออ
เอารูปมาดิ
ดูลูกเอาลูกเก่าที่ไหน เอาเอาลูกเก่าที่ไหน มันเดิม
สั้นอยู่นะ
อืม สั้น
สั้นอยู่นะ
สั้นกว่านี้อีกนิดนึง
เดิม
นี่ไงนี่ไง
ผมติดมือ
อ้าว
ไม่เป็นไรลูก
โอ้
มันเปื้อนใช่ไหม
ผมลูกผมหนูเองไง
โหจะไม่ให้อะไรโดนมือเลยเหรอลูก อ่ะ
ไม่ชอบ
ตรงนั้นยิ่งสนิทมากเลย
อย่างนี้ก็เก่งมากแล้วลูกอืม อันนี้เริ่มขึ้นขึ้นไปอีกนิดนึงนะ
ค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ตัดเลยใช่ไหม
อืม เพราะว่าคนนี้ผมข้างบนเขาบางผมเขาเส้นเล็กกว่าทางนู้น
ประมาณนี้ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ได้ได้ได้ไม่ไม่ต้องเอาความหนาออกแต่ว่าเอา
เอาความสั้นขึ้นนิดนึง
เอาความสั้นขึ้นนิดนึงครับผม
ค่ะ
ข้ามกลับเลย
ได้ได้ค่ะ
เก่งมากเลยเอ้าเสร็จแล้วเหรอลูก
ต่อเนี่ย
เป่าผมไหม
เป่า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 หน่อยเป่าผมหน่อย โอ้ยเป่านิดนึงลูกเอาให้ป้านุชกอดไว้เป่านิดนึงเป่านิดนึง
เอาปนุกอดไว้ไหมอ่ะให้อนุกอดนะ
อุ่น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 อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
โอ้
โอ้ย
โอ้
อ่ะไม่เอาไม่เอาอ่ะงั้นไงอ่ะใส่เสื้อเหรอลูก
อืม
หนูยังมี ผมอยู่เลยอ่ะ
เอาไหม
เป่าหน่อยสิ ไม่เอาเหรอ อยากให้ยกขึ้นหน่อยใช่ไหม
เอาเอาขึ้นอีกนิดนึงไหมเพราะมันยาวเร็วเนาะ
เออ
ตรงโค้งหูอะค่ะเอาขึ้นอีกสักนิดนึง
โอเค จะเสร็จแล้วลูกจะเสร็จแล้วอีกนิดนึงนะ
ความยาวพอไหมคะ
ต่อต่อต่อ
โอเคเอาอีกได้ค่ะ
อยากดูฝั่งนี้อีก
เสร็จมุมากิ ก็ได้แล้วนะของน้องพี แต่ของน้องพี
ความหนาเก็บไว้
ความหนาเก็บไว้ดีกว่าครับ
โอ้ทำไมผมไม่ได้โยนลงมาเนี่ย
โอ้
ฮะ
ทำไมผมพี่ธีหล่นลงมา
อะไรนะลูก
ทำไมผมไม่ได้โยนลงมา ผมไม่ได้
เขาเขาตัดไง ของแล้วเนี่ยผมน้องพีก็ตกลงมาเห็นไหม
ทำไมผมน้องพีมีหน่อยเดียวเองอะ
ไม่ผมน้องพีน้อยกว่า เขาเอาไปไว้ไหนเนี่ย เห็นแล้วมั้ย เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว ตัวอะไรคะ
หล่อแล้วครับ ทำไมอ่ะหนาวเหรอลูก ใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อ
พี่ฟ้าเอาเสื้อมา
พี่ขอนะ
อ่าพี่เดี๋ยวใส่เสื้อแล้วใส่เสื้อ
ใส่เสื้อแล้วลูกใส่เสื้อแล้ว วิธีใส่เสร็จแล้วเนี่ย
พี่ธีแต่งหล่อแล้ว
เสื้อใส่เสื้อ นี่เซ็ตผมอยู่เซ็ตผมอยู่ คนนี้ก็ เซ็ตเสร็จแล้วคนนี้เซ็ตเสร็จแล้วเดี๋ยวหันมาให้ดูทีเดียว ตัดผมจบอารมณ์ไม่จบ พ่อกับหม่ามีไปแล้วนะจะไปยัง ลงมาเร็วลงมาเร็ว นี่ไงลงมาแล้วเนี่ยอ่ะ หล่อยัง หล่อยัง อ่ะลงมาเร็ว พี่คำให้
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบายเร็ว
ระวังระวังทางเดิน
ไหนดูซิหล่อแค่ไหนเนี่ย ไหนขอพ่อดูหน่อยได้ไหม
จะออกแล้ว
เดี๋ยวคนนี้ไปไปยังขอบคุณครับเร็วไป ไม่เอาเหรอลูก
ไม่เอาเหรอ
ครับพี่ ไปแล้วนะ ไม่เป็นไรขอบคุณมากครับ หล่อยังหล่อยังพอดูชัดๆหน่อย เดี๋ยวดูหน่อยสิเซ็ตเป็นไง
ให้พ่อถ่ายรูปหน่อยลูก
ให้พ่อให้พ่อถ่ายวิดีโอหน่อย อืม อืม
ฮะ
ค่ะ